ที่ยโสธรมีตลาดไนท์แล้วนะ นี้พี่เมย์พี่ล็อตรีวิวจะพามาเดินโลตัสตลาดไนท์ยโสธรกันค่ะเป็นตลาดกลางคืนนะคะ ที่บรรยากาศค่อนข้างคึกคักเลยค่ะ แต่เนื่องจากเพิ่งเปิดใหม่นะคะ ร้านค้าแล้วก็ลูกค้าก็อาจจะยังไม่ค่อยเยอะมาก อยู่ตรงลานจอดรถของโลตัสเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่เมย์พี่ล็อตรีวิวจะพามาเดินตลาดค่ะดูซิว่าวันนี้เราจะได้อะไรกลับบ้านไปกินกันบ้าง ตลาดไนท์เปิดใหม่ที่ยโสธรตั้งอยู่ที่โลตัสยโสธรเลยนะคะใครอยู่ที่ยโสธรมาเดินเล่นกันได้นะบรรยากาศในตลาดมีร้านค้ามากมายน่าอร่อยทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วเขายังมีโต๊ะเก้าอี้โซนให้เรานั่งทานด้วยนะคะ พี่เมย์สังเกตเห็นว่าร้านทุกร้านนะคะเขารับสแกนหมดเลยถึงเราไม่พกเงินสดไปเราก็สามารถซื้อทานได้นะเดี๋ยวเราจะลองเดินดูก่อนนะคะ ว่าจะมีอะไรที่เราจะพอเอากลับไปทานที่บ้านกันได้บ้าง ความจริงของทานน่าทานแบบเยอะแยะมากๆเลยค่ะ เลือกไม่ถูกเลยนะ จุดจุดๆนี้น่าทานไปหมดสองข้างทางมีแต่อาหารทั้งนั้นเลยนะคะ ร้านค้าเยอะมากๆซูชิก็มีแซลมอนก็มีนะคะ เนื้อแดดเดียวก็มีแมลงทอดก็มีค่ะ นี่เขายังมีวงดนตรีเล่นสดอย่างนี้ให้เราดูด้วยนะคะใครอยากนั่งทานชิลๆก็สามารถซื้อแล้วก็นั่งที่โต๊ะทานชิลๆได้เลยค่ะ แวะหนึ่งร้านร้านนี้เลยพี่เมย์ซื้อจัดไปแล้วหนึ่งถุงนะคะ กับหอยยำหอยนางรมตัวใหญ่ ๆ เลยค่ะ เขายำให้สามถ้วย เก้าสิบ บาทเองค่ะ เครื่องแบบอย่างเยอะเลย พวกลูกชิ้นหมาลงหมาล่านะคะ ก็มีค่ะ หรือจะเป็นพวกน้ำปั่นพวกสายน้ำใสอันนี้อันนี้กุ้งนะคะก็มีค่ะ ขนมก็เยอะมากเลยนะคะ พี่เมย์แอบเห็นว่าเขาเปิดมาได้หลายวันแล้วนะคะ วันนี้เพิ่งมีโอกาสได้มาเดินค่ะ เราเจออีกอย่างหนึ่งแล้วที่เราจะซื้อกลับไปทานกันที่บ้านนะคะสิบแถมหนึ่งด้วย ในเมื่อ สิบ แถมหนึ่งพี่เมย์ก็สั่งไป สิบ เลยค่ะเพราะเราอยากได้ของแถมหยอกยอดูน่าทานแล้วก็มันหอมมากๆพี่เมย์ก็เลยต้องแวะซื้อค่ะ เขามีทั้งเนื้อทั้งไก่ทั้งหมูนะคะ แบบน่าทานสุดๆและนี่เลยค่ะสองอย่างที่เราได้กลับบ้านไปวันนี้นะคะ พี่เมย์มาเดินตลาดไนท์วันนี้ไม่ได้พกเงินสดมาเลยนะคะ สแกนอย่างเดียวเลยค่ะ พี่เมย์คิดว่าต่อไปจะต้องมีร้านค้าเพิ่มขึ้นอีกมากเลยค่ะ แล้วก็ลูกค้าก็ต้องเพิ่มขึ้นด้วย ชอบตรงที่เขามีเก้าอี้โต๊ะให้เรานั่งด้วยนี่แหละค่ะและร้านสุดท้ายก่อนที่จะกลับบ้านก็นี่เลยค่ะสตรอเบอรี่ร้านเขาตักใส่ถ้วยไว้นะคะ แล้วเขาบอกว่าให้เราอะใส่เพิ่มได้เลยค่ะ แบบไม่อั้นเลยนะคะ ถ้วยละแค่ ยี่สิบ บาทเองถูกมาก สตรอเบอรี่ถ้วยนี้พี่ล็อตจะซื้อไปฝากหลานองศานะคะ พี่เมย์ก็หยิบเพิ่มแค่นี้ละค่ะ กลัวพ่อค้าเขาจะปิดฝาให้เราไม่ได้ นอกจากตลาดที่นี่นะคะ จะอร่อยแล้วทุกร้านเลยแล้วแถมราคานะพี่เมย์แอบแบบเห็นว่าราคาถูกด้วย นี่เลยค่ะได้แล้วสตรอเบอรี่เอาไปฝากหลานนะคะ นี่เป็นร้านสุดท้ายก่อนที่เราจะเดินออกจากตลาดกันค่ะ มาที่นี่ไม่ต้องกลัวไม่มีที่จอดรถเลยนะคะ เพราะว่าเขามีลานจอดรถอยู่แล้วนะที่ห้างโลตัสนี่ค่ะ คนก็เริ่มคึกคืนเริ่มเยอะขึ้นแล้วนะคะ คนก็เริ่มทยอยกันมาแล้วนะคะ ที่นี่นะคะ ตลาดไนท์ยโสธรตั้งอยู่ที่โลตัสยโสธรเลยค่ะแต่วันนี้พี่เมย์พี่รถมาเร็วนะคะ ก็เลยจะได้กลับเร็วหน่อยค่ะ เพราะว่าได้ของถูกใจแล้วใครอยู่ที่ยโสธรนะแวะมาเที่ยวกันได้นะคะรอบหน้าพี่เมย์จะพามาเดินอีกนะ